สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านค่ะในช่วงวันที่ 16-31 มกราคม ปี 2568 เป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคมีลาภเกิดความสำเร็จนะคะไม่ว่า เป็นเรื่องของการงานหรือแม้แต่เรื่องของการเงินนะคะหรือแม้แต่การพูดคุยการติดต่อสื่อสารก็ขยับดีขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าราบรื่นขึ้นนะคะไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมานับว่าเป็นช่วงที่คนเมตตานิยมชมชอบมีข่าวดีจากการพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้หากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญ ให้ท่านรีบพูดคุยนะคะและให้ท่านพูดคุยแบบตรงไปตรงมา พูดความจริงถ้าท่านซื่อสัตย์ไม่โกหกท่านจะประสบความสำเร็จสำหรับการพูดคุย ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลาง ให้ลุยให้เต็มที่ใส่เกียร์เดินหน้าลุยเลยค่ะสิ่งใดที่ท่านทำแล้วท่านจะขายดียอดขาย จะเพิ่มขึ้นให้ลงมือทำได้เลยนะคะหรือบางท่านอยากจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอความ ช่วยเหลือขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ทั้งสิ้นให้ท่านรีบเข้าไปพูดคุยค่ะดาวแห่งการพูดคุยมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 จงรีบลงมือทำหากยื่นเอกสารต่างๆท่านก็จะทำสำเร็จช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะจะลื่นไหลมากขึ้นมีคนคอยช่วยเหลือเหมาะแก่การเข้าหาผู้คนค่ะและท่านมักจะได้รับสิ่งดีๆจากการเข้าพบปะผู้คนนะคะหรือว่าออกงานสังคมได้ก็ให้ทำนะคะอย่าเบื่อที่จะต้อง พบเจอผู้คนค่ะเพราะท่านจะได้รับผลประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากการออกพบปะผู้คนนะคะและช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีมีโชคลาภจากการเดินทางบางท่านจะได้เซ็นสัญญาเพื่อร่วมหุ้นร่วมทุนทำอะไรบางอย่างกับคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่ท่านไว้ใจท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวต่างๆนะคะช่วงนี้ท่านจะสิ้นสุดการรอคอยได้รับข่าวต่างๆที่ท่านรอคอยอยู่ปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ท่านจะพบทางแก้ทางออกนะคะบางปัญหาเป็นปัญหาที่ใหญ่ อาจจะ ยังไม่จบแต่จะไม่หนักเหมือนช่วงที่ผ่านมาหรือบางปัญหาก็จะจบไปเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คำพูดคำจาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น จะขอความช่วยเหลือจากใครให้เอ่ยปากนะคะ อย่างเงียบ เพราะท่านเงียบเขาก็ไม่รู้ว่าท่านกำลังเดือดร้อนหรือว่าไม่เดือดร้อน ให้เอ่ยปากไปเถอะค่ะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ คนที่คอยช่วยเหลือท่าน คนที่เขาจะช่วยเหลือท่าน นะคะ คนที่ท่านเข้าไปขอความช่วยเหลือนั่นแหละค่ะ เขาจะมีกำลังในการช่วยเหลือท่าน ใครก็เป็นคนที่ท่านเคยขอความช่วยเหลือด้วยมา หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพรักและนับถือ หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะคะ การงานของชาวลัคนาและชาวราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้ คือพูดง่ายๆดวงของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังหรือว่า 16 ถึง 31 มกราคมไม่น่าเป็นห่วง เป็นช่วงที่ยิ่งทำยิ่งได้ทำมากได้มาก บางท่านที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามานะคะ และต่องานจะทำท่านมีรายรับมากกว่าปกติ มีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆด้วย การงานของท่านไม่น่าเป็นห่วงท่านทำได้ อุปสรรคและปัญหามีตามปกติ คนขัดแข้งขัดขาก็มีตามปกติ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ท่านจะรับมือได้ ฉะนั้นอยากทำอะไรให้รีบทำนะคะ อย่าเพิ่งขี้เกียจนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะบางท่านบางอารมณ์นี่งานกำลังจะไปได้ดี แต่กลับขี้เกียจ ซะงั้นนะคะ ฉะนั้นขยันเถอะค่ะ สู้เถอะดวงกำลังดีนะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ดีขึ้นนะคะ ดีตามงานเลยล่ะ ท่านจะมีโชคมีลาภ มีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง มีคนช่วยเหลือด้านการเงิน มีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหา ได้เงินที่ท่านรอคอย ไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม ท่านมีดวงจะได้เงินนั้นมา คนนึกถึงจะมีคนให้สิ่งของหรือว่าให้เงินใช้นิดๆหน่อยๆ ได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาบางอย่างด้วย บางท่านในช่วงระยะเวลานี้มีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้น กู้ยืมสำเร็จนะคะ ไม่ว่าท่านจะกู้ยืมเงินใคร โอกาสสูงมากที่ท่านจะทำสำเร็จ การเงินของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ถ้าท่านไม่ประมาทด้านการใช้จ่าย ท่านจะไม่มีคำว่าเงินขาดมือแน่นอนนะคะ และที่สำคัญทุกๆปัญหาที่เข้ามาท่านมักจะแก้ไขได้ แต่ขอบอกล่วงหน้านะคะ เงินที่ท่านจะได้มาในช่วงนี้จะมาจากการลงมือทำของตัวท่านเองเป็นหลักนะคะ เอาละค่ะมาที่ค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้าง ค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูก็ยังคงเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและคนในครอบครัวค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับใครบางคนจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าบางครั้ง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนอื่นที่เพิ่มขึ้น ก็เกิดจากการที่ว่าท่านเต็มใจที่จะใช้จ่ายออกไปเองนะคะ เช่น ซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพ หรือว่าอาจจะพาบุตรหลานเดินทางท่องเที่ยว ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับบุตรหลานนะคะ มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญสร้างกุศล แต่ว่าโดยภาพรวมการเงินไม่น่าเป็นห่วงหรอกค่ะหมุนเงินได้ ขอเพียงอย่างเดียวให้มีสติในการใช้จ่ายให้มากๆก็พอนะคะ อย่าได้ประมาทด้านการเงินนะ เพราะว่ารายจ่ายของท่านนั้นยังจะมีมาเรื่อยๆ และเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นไม่ทราบล่วงหน้าด้วยนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์อยู่ใกล้ชิดใครเขาก็รู้สึกดีนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือว่าปิดกั้นตัวเอง แต่ถ้าหากว่าท่านเปิดใจอยากจะคบหาดูใจอยากจะทดลองพูดคุยใครเหงายังไงก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจคนที่เข้ามาใหม่มากในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อย่าเพิ่งไปไหนมาไหนด้วยกันกับเขา นะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้ว ชีวิตคู่ของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านและคู่ครอง สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดี แต่ระวังจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ และที่สำคัญหากท่านติดขัดมีปัญหา ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักเถิดนะคะ บางเรื่องเขาจะให้การช่วยเหลือท่านได้ดี และจะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้น หากคู่ครองทำอะไรไม่ถูกใจท่านบ้างช่วงนี้ ให้มองข้ามไปเลยนะคะ อย่าถือสาหาความนะ ทีนี้ก็มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าท่านตั้งใจที่จะทำบุญโดยภาพรวมแล้วท่านทำในรูปแบบใดก็ได้ขอเพียงท่านตั้งใจที่จะทำและมากน้อยไม่เป็นไร แต่แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะเป็นช่วงที่ดวงนั้นกำลังจะดีขึ้นนะคะ และช่วงนี้อะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้น และจะเป็นเรื่องราวดีๆด้วย ฉะนั้นขอให้ท่านนั้นหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้นะคะ จะเป็นการดีสำหรับท่าน เป็นการทำบุญเสริมดวงไปในตัวด้วยนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งนั้นค่ะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งนั้น กราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญกราบขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามทั้ง FC เก่าและใหม่ กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ แต่ว่าจะให้ความใส่ใจกับทุกๆคอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ